เปิดเมล็ดพันธุ์เล่นๆไปนะครับ สุดท้ายมันก็ไม่ได้เหมือนเดิมแหละ หวังจะไปได้ 0.5 เนี่ย ได้แต่ของเกลือ มันเอาโยนทิ้งไหมเนี่ย กูไม่เอาละ ได้แม่งเต็มกระเป๋าเลย กูว่าเอาเกลือไปขายดีกว่าไหม แม่งได้น้อยชิบหายเลย คือถ้ามันจะเกลือแบบนี้ดีนะ แม่งเกลือเกือบทุกเกมอะไรเงี้ย ไม่ต่างจากเกม Pet Simulator X เลย เกมนั้นแม่งกูว่าแม่งเกลือกว่าภาค X อีกนะ มันพอๆกันแหละ ไม่ต้องแปลเราที่คนเลิกเล่นเกมมันไปเนาะ ก็เหตุผลหนึ่งก็แม่งเกลือนั่นแหละ เป็นเกมที่ข้างไอเกมปลูกผักในคืนนี้มันหนักเลยนะ ถ้าอยากได้พืชแร่ๆก็ต้องเติมไงนะครับ มันก็อยู่แล้วอะ่ะ ผมบอกเลย ไอเมื่อก่อนมันก็เคยมีแพ็คพรีเมียมมาก่อนนะ แพ็คพรีเมียมที่เราแบบสามารถทำ quest ได้นะ เราก็จะได้แบบฟรีๆไง เออ แต่รอบนี้มันก็ไม่มีไง มันมีแต่แพ็คธรรมดานะ รอบนี้มันไม่มีแบบแพ็คแบบฟรีแล้วนะ เป็นแบบพรีเมียม ก็คือถ้าอยากได้พรีเมียมก็ต้องเติมเนาะ ราคาก็ตามนี้นะครับ นั่นแหละครับ ผมบอกเลยว่าถ้าคุณไม่มีเงินก็คงต้องกลายเป็นสายฟรีตลอดไปนั่นเองนะครับ ผมก็เคยเติมเกมแหละ แต่ไม่อยากเติมแล้วเนี่ยนะ ในปัจจุบันเติมไปก็ไม่ได้เหี้ยอะไรกลับมาหรอก ได้แต่เกลือไง กูว่ายังแดกข้าวยังคุ้มกว่านะครับ เออ กินเกลือจนเป็นโรคไตถามหาแล้วนะครับ โรคไตถามหาแน่นอนนะครับ กินเกลือเยอะมันไม่ดีนะครับ ไม่ดีต่อร่างกาย แล้วมึงจะกินไปเพื่อ แต่กูไม่กินอยู่แล้วไง แต่มันเกลือเกิน เข้าใจไหม เพราะว่ากูไม่อยากกินเกลือ กูอยากกินของดีก็เสือกไม่มา ของดีไม่มาหรอก แต่ของเกลือเนี่ยก็ขยันมาเหลือเกินเหลือเกินนะครับ ของดีๆแบบไม่มาสักชิ้นนะ โอกาสได้ก็ยากมาก แต่ของเกลือเนี่ยขยันมามาก กินจนเป็นโรคไตเลยนะครับ โรคไตไม่ถามหาแน่นอน คือไม่ต้องไปเข้าโรงพยาบาลแล้วกูว่าไปเฝ้าพระอินทร์ดีกว่าไหมเนี่ย ถ้ามึงจะเกลือขนาดนี้นะ กูยอมไปหาพี่พกมัจจุราชก็ได้วะ เออ ไม่ต้องไปเข้าโรงพยาบาลแล้วกูได้เข้าโรงศพแทนอ่ะไอ้เหี้ยแค่นั้นอ่ะ เกลือเกินไอ้เหี้ยแม่งเกลือเกือบทุกเกมอ่ะ ผมบอกไว้แค่นี้นะครับ กินเกลือจนแบบเข้าโรงพยาบาลไม่พอนะ ก็ตามนั่นแหละ เป็นโรคไตไงไอ้เหี้ย กูได้ไปเฝ้าพระอินทร์แน่นอนนะครับทุกคน มันเกลือเกินไง เกมปลูกผักนี่หนักเลยนะ ถ้าเติมเนี่ยน่าจะล่อไปหลายบาทอยู่ ไม่ต่างจากเกมอื่นเลย เกมอื่นแม่งก็ต้องการเงินทั้งนั้นแหละ ผมบอกแค่นั้น